อ่าสวัสดีครับวันนี้ครับก็มาต่อกันคลิปที่สามเลยนะครับคลิปที่สามก็ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการเกี่ยวกับไอเงื่อนไข selection นะครับ ก็เปิดโปรแกรมมาได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น selection แบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็สามารถ input ค่าเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเขียน please please input นะครับ input age นี้จะเป็นตัวอย่าง การแสดงว่าเงื่อนไขว่าถ้ามีอายุน้อยน้อยกว่า ยี่สิบ ก็จะเป็นเด็กนะครับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็น selection แบบง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เก็บมาที่ตัวแปร x ครับ แล้วก็สามารถลากเงื่อนไขเข้ามาได้เลยครับ นี่เราก็กำหนดเงื่อนไขว่าถ้า x น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ กว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ถ้า x เอ้ย ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ถ้าใช่ก็ให้แสดง output เป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็จะเป็น old man นะครับ old man อืมแล้วก็ tester เป็นสองสองนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ก็จะเป็นคลิปนะครับ ก็จะเป็นเด็กนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองรันโปรแกรมให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นถ้าสมมติเราใส่ ยี่สิบ ครับ นี่ครับก็จะโชว์ old man ขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่อีกค่านะครับ อีกค่าหนึ่งผมลองใส่เป็น สิบแปด นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมาลองเขียนแบบ selection แบบซ้อนกันหลายๆ selection นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีก สอง selection นะครับ ก็สามารถลากลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมให้ไว้ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะกำหนดเงื่อนไขว่า ถ้า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ นะครับ ก็จะให้เป็น old man นะครับ หรือว่าถ้าน้อยกว่า หกสิบ ก็ ก็จะให้แสดงว่าเป็น ผู้ใหญ่เฉยๆครับ ก็จะเป็น man ครับ อันนี้เราก็จะใส่ x ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ ถ้าไม่งั้นมันก็จะ error นะครับ ถ้าใส่ ถ้าเขาใส่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ แล้วก็ให้เขา ใส่ใหม่นะครับ ใส่ค่าใหม่นะครับ นี่แล้วก็ พิมพ์คำว่า try again นะครับ Again อ่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น หกสิบห้า นะครับ ถ้า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะโชว์คำว่า old man ออกมานะครับ กดโอเค อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นการจบโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมมาลองใส่ค่านึงนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะใส่ลองเป็นลบหนึ่งนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเขาก็จะให้โชว์ try again ออกมานะครับ อ่า เนี่ยครับ ผมใส่ค่าให้ดูครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะลองเป็นเด็กนะครับ นี่ผมจะใส่เป็นค่า สิบห้า นะครับ เขาต้องโชว์คำว่า keep ออกมาครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ